เคราะห์สถานการณ์รักนะคะมาส่องดูว่านะคะ ช่วงนี้นะคะ สถานการณ์ความรักนะคะ ระหว่างตัวเพื่อนๆตัวเขานะคะ เป็นยังไงบ้างและก็แนวโน้มนะคะ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเป็นยังไงบ้างนะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สิบเจ็ด นะคะ แต่เพื่อนๆนะคะ ดูเป็น timeless นะคะ เพื่อนๆเข้ามาเจอนะคะ คลิปนี้ตอนไหนเป็น energy ของตอนนั้นนะคะ ไม่มีกำหนดระยะเวลานะคะ เพื่อนๆดูเป็นแนวทางนะคะ แล้วก็เพื่อนๆก็จะเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ เกิดขึ้นกับชีวิตนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ อะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าเราคิดไปในทางบวกนะคะ สิ่งบวกก็จะเกิดขึ้นกับชีวิตเรานะคะอ่ะมาเริ่มดูกันเลยนะคะว่าสถานการณ์ความรักนะคะ ระหว่างตัวเพื่อนกับตัวเขานะคะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นนะคะ ในอนาคตเป็นยังไงนะคะ สี่ไม้นะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ แปดดาบนะคะ สองดาบนะคะ ในที่นี้นะคะ เน้นไปที่ธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูตัวคุณหรือตัวเพื่อนนะคะ มี energy ของธาตุสองธาตุนี้อยู่นะคะ คุณมาถามถึงนะคะ คนรักนะคะ ที่นะคะ คุณแพลนไว้ว่าคุณอยากจะมีอนาคตนะคะ ที่ดีกับเขานะคะ แต่นะคะ คุณอาจจะต้องตัดสินใจนะคะ เลือกบางสิ่งบางอย่างนะคะ ระหว่างของสองสิ่งนะคะ กับชีวิตคุณนะคะ อาจจะเป็นนะคะ ด้วยภาระหน้าที่การงานนะคะ คุณจะต้องเลือกระหว่างการงานหรือคนที่คุณรักนะคะ อ่ะนะคะ เนี่ยคุณจะต้องคิดกังวลหนักอยู่นะคะ ช่วงนี้นะคะ ตัวเขาก็กังวลหนักเลยนะคะ เป็นเก้าไม้นะคะ แล้วก็ควีนถือไม้นะคะ แล้วก็ห้าเหรียญนะคะ แล้วก็เจ็ดถ้วยนะคะ มีหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ที่เขาคิดกังวลอยู่ตอนนี้นะคะ ทั้งตัวคุณและตัวเขานะคะ อาจจะเครียดนะคะ ในเรื่องของเงินหรืองานหรือว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่มันประดังประเดเข้ามาในชีวิตตอนนี้นะคะ อาจจะส่งผลกับความรักระหว่างตัวคุณกับเขานะคะ ทำให้คุณกับเขาจะต้องแบบคิดคิดตรึกตรองอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ณตอนนี้นะคะ เก้าถ้วยนะคะ The Chariot นะคะ ราชินีถือเหรียญนะคะ The Star นะคะ คุณกับเขาอาจจะต้องนะคะ ห่างไกลกันนะคะ ด้วยภาระหน้าที่การงานนะคะ ตอนนี้นะคะ ถ้าคุณรอนะคะ การงานจากต่างประเทศหรือว่านะคะ เงินจากต่างประเทศนะคะ เร็วๆนี้คุณจะได้รับการติดต่อสื่อสารนะคะ หรือว่าแฟนคุณที่คุณรอนะคะ ว่าจะได้มาเจอกันสักทีไหม ไม่ได้เจอกันสักทีเนี่ยนานแล้วนะ เออ รอนานแล้วนะนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้เจอนะคะ แต่ถ้าใครบางคนที่แบบอยู่กับแฟนอยู่แล้วนะคะ คุณก็มีโอกาสที่คุณกับเขานะคะ จะได้ห่างกันนะคะ ช่วงนี้นะคะ เป็นช่วง ช่วง ช่วงห่างกันนะคะ หรือช่วงรอที่จะได้เจอกันนะคะ อาจจะด้วยภาระหน้าที่การงานนะคะ คุณกับเขาไม่อยู่ด้วยกันนะคะคุณจะต้องแบบอดใจรออีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะได้เจอกันนะคะ อ่ะ นะ คะ แล้วอนาคตนะคะจะเป็นยังไงนะคะสองไม้นะคะหกเหรียญนะคะ The Strength นะคะ King of Cup นะคะอ่านะคะ คนไกลนะคะ คนที่อยู่ห่างไกลกันจริงๆนะนะคะ จะได้เจอกันนะคะ จะมีการ offer นะคะ support การเดินทางให้นะคะ คุณและเขาได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ King of Cup นะคะ อาจจะเป็นนะคะ คนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ เขาจะ support คุณในเรื่องของการเงินนะคะ เนี่ย จะให้เงินมานะคะทำให้คุณแบบ strength นะคะ แข็งแกร่งนะคะ มีกำลังใจเพิ่มมากขึ้นนะคะ ในการนะคะใช้ชีวิตนะคะ หรือนะคะ ในความสัมพันธ์นี้คุณจะนะคะ มีทางออกนะคะ ให้กับความสัมพันธ์นี้ แล้วก็สามารถไปต่อกันได้ในระยะยาวเลยนะคะอ่ะขอดูต่อนะคะ The Sun นะคะ การประสบความสำเร็จนะคะ ที่คุณมุ่งหวังคาดหวังไว้นะคะ ว่ามันจะเป็นไปอย่างที่คุณต้องการ มันจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างตามที่คุณต้องการเลยนะคะ The Sun เป็นไพ่ของการประสบความสำเร็จนะคะ ในทุกๆรูปแบบการงานการเงินความรักไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับแล้วนะคะ ตอนนี้แหละนะคะ ถ้ามันเคยมีปัญหาอยู่ตอนนี้นะคะ ถ้าคุณรออะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะไพ่หัวต้นเรื่องนะคะ เป็นแปดดาบ เป็นสิบดาบ เป็นสองดาบนะคะ ถ้าตัดสินใจไม่ได้นะคะ รอคนรักที่จะได้ลงเอยได้แต่งงานมั่นหมายกันนะคะ ตอนนี้แหละค่ะถึงทางของคุณแล้วนะคะ ถึง ถึง อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ พบทางออกของคุณแล้วนะนะคะ คุณจะได้พบทางออกที่ดีนะคะ คนรักของคุณจะ support คุณนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ เห็นไหมนะคะ เนี่ย เขาจะ support คุณนะคะ แล้วคุณกับเขานะคะ จะประสบความสำเร็จนะคะ ในชีวิตนะคะ ในสิ่งที่คุณมุ่งหวังไว้ อยากจะให้มันเป็นอย่างที่คุณต้องการ มันจะเป็นอย่างที่คุณต้องการนะคะ อ่านะคะ The World นะคะ ต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนไกลนะคะ การงานนะคะ สองเหรียญเงินจะหมุนคล่องมากขึ้นนะคะ เนี่ยนะคะ คุณจะได้เงิน support จากต่างประเทศ หรือการงานของคุณนะคะ คุณจะได้เงินเยอะเพิ่มมากขึ้น จะได้งานใหม่ที่เงินเยอะมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ อี พี นี้นะคะ คนบางคนนะคะ เปิดคลิปมานะคะ เหมือนสิ้นหวังนะคะ เหมือนคนสิ้นหวังนะคะ แต่จบลงท้ายด้วยดีนะคะ ด้วยการนะคะ มีคนรักที่ดีคอย support เรานะคะ อะไรมันจะดีไปมากกว่านั้นคะเนาะนะคะ ขอดูคำแนะนำจากจักรวาลหน่อยนะคะว่า อนาคตความรักของคุณกับเขานะคะ ในช่วงนี้นะคะ จะเป็นยังไงนะคะ Deception นะคะ Religion Factor นะคะ First นะคะ Forgiving and Learning นะคะ แล้วก็ This could be the one นะคะ Codependency คุณจะมีความสุขนะคะ เพิ่มมากขึ้นนะคะ กับคนที่ใช่ของคุณนะคะ อะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่ผ่านมานะคะ ถ้าสมมติว่าเคย พูดจาไม่ดีต่อกัน หรือเคยปิดบังอะไรกันนะคะ คุณกับเขาจะเคลียร์กันได้ จะมีการ ให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ จะลงเอยด้วยดีด้วยไพ่ Codependency คุณจะมีความสุขสบายใจนะคะ กับคนรักคุณนะคะ เขาจะไม่ปิดบังคุณนะคะ และคุณจะมีความสุขเหมือนคุณอายุ สิบสี่ อีกครั้ง เหมือนกันตอนจีบกันใหม่ๆนะคะ first นะคะ อ่านะคะ ไปในแนวทางที่ดีนะคะ แนวทางที่ดีนะคะ ถ้าสถานการณ์ที่มันแย่อยู่ตอนนี้มันจะดีขึ้นอย่างแน่นอนเลยนะคะอ่ะขอดูไพ่นะคะ ฉบับ สิบแปด บวกนะคะ ดูแนวโน้มความรักหน่อยนะคะ มันจะเป็นยังไงนะคะคำแนะนำจากจักรวาลบอกว่าคุณจะสบายอกสบายใจมากขึ้นนะคะ แล้วดู แนวโน้มนะคะ คุณกับเขานะคะ ความสัมพันธ์จะเป็นแบบไหนนะคะ เห็นไหมอยู่ห่างไกลกันนะคะ Freedom นะคะ เหมือนไพ่สี่ใบทำนายรักเลยนะคะ ออกมาใบแรกก็เป็นอันนี้นะคะอ่ะนะคะ แสดงว่านี่เห็นไหม Harmony นะคะ ความสามัคคีจงบังเกิดนะคะ ต่อตัวคุณและตัวคนรักของคุณนะคะ คุณสองคนจะเข้าอกเข้าใจกันดีมากนะคะ ไม่ว่าแบบจะทำอะไรก็จะไม่แบบเล็กๆน้อยๆจะไม่โกรธกันเหมือนแต่ก่อนแล้ว แต่ก่อนอาจจะแบบว่าฉุนเฉียวนะทำอะไรก็ผิดใจกันไปหมดนะคะ ก็หลังจากคุณกับเขาห่างกันนะคะ กลับมานะคะ ครั้งนี้รอบนี้นะคะ คุณจะเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ แล้วยังไง โอ้ chemistry เห็นไหมนะคะชูเอ่อจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะ แล้วก็ attraction คุณจะมี passion ต่อกันมากนะคะ คุณกับเขาเหมือนจะรักกันมากขึ้นนะคะ ช่วยกันทำมาหากิน เข้าอกเข้าใจกันนะคะ มีอะไรก็ support และให้อภัยกันนะคะ เพราะว่าความห่างไกลเป็นเหตุอาจจะมีผลนะคะ กลับมารอบนี้ก็เลยดีขึ้นนะคะ แล้วก็มีความสุขมากขึ้นนะคะ มีแรงดึงดูด มีเสน่ห์ต่อกันมากขึ้นนะคะ เขาจะรักคุณมากขึ้น เขาจะบอกคุณนะคะว่า คุณน่ะเป็นคนที่มีเคมีตรงกันกับเขามาก เข้ากันกับเขาได้ดีมากที่สุดแล้วนะคะอู้ไพ่ออกมานะคะ random นี้เริ่มต้นอาจจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะ ปิดท้ายอนาคตของคุณนะคะ สดชื่นแจ่มใสเป็น The Sun เลยทีเดียว โอเคนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ที่เข้ามาชม
You could put an ocean between our love, love, love. It won't keep us apart. You could build a wall, I would run it up, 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 just to get to your heart.